ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอได้เห็นของเด็ดแน่ 4 สิ่งสำคัญสำหรับนูนเญซในปีที่ 2 กับลิเวอร์พูล ผลงานช่วง 12 เดือนแรกของดาร์วิน นูนเญซกับลิเวอร์พูลอาจไม่โดดเด่นอย่างที่แฟนบอลหงส์แดงคาดหวังเอาไว้ แต่ก็มีสัญญาณที่ค่อนข้างดีในช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งแสดงให้เห็นว่านักเตะเริ่มปรับตัวกับชีวิตในอังกฤษได้มากขึ้น คงจำกันได้ตอนที่หอกชาวอุรุกวัยย้ายมาจากเบนฟิก้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์มีหลายคนที่ปรามาสเขาว่าเป็น new แอนดี้แคโรลด้วยภาพลักษณ์ผมยาวสูงใหญ่ ที่สำคัญยังมีค่าตัวสูงถึง 85 ล้านปอนด์ แม้ช่วงแรกๆผลงานของนูนเญซจะไม่ค่อยดีนัก แต่จากนั้นก็ค่อยๆพัฒนาฟอร์ม แต่ก็ยังขาดความคงเส้นคงวา แต่กระนั้นฟอร์มในเกมที่ยิงประตูใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมทั้งอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิล นาโปลีและเรอัลมาดริดถือเป็นสัญญาณบ่งบอกว่านักเตะคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับตอนนี้สิ่งที่เจอร์เก้น คล็อปป์จำเป็นต้องคบคิดอย่างหนักก็คือนูนเญซควรจะจับไปเล่นตรงไหนในแนวรุก และควรต้องปรับแก้จุดไหน เพื่อที่จะได้ดึงศักยภาพที่แท้จริงของนักเตะออกมาได้อย่างเต็มที่ 1. หน้าเป้าหรือริมเส้น นูนเญซเซ็นสัญญามาร่วมทีมในฐานะผู้เล่นเบอร์ 9 หรือหน้าเป้า แต่กลับกลายเป็นว่าเขาทำผลงานได้ดีเวลาที่ถูกขยับไปยืนริมเส้นฝั่งซ้าย โดยเฉพาะฟอร์มการเล่นในเกมเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อเดือนพฤศจิกายน เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการเล่นปีกที่มีความรวดเร็ว โจมตีพื้นที่ว่าง ใช้ร่างกายที่แข็งแกร่งสู้กับกองหลัง และการวิ่งทะแยงมุมที่ชาญฉลาด อย่างไรก็ตามด้วยศักยภาพของนูนเญซ หลายๆ คนเชื่อว่าเขาเหมาะที่จะยืนเป็นหน้าเป้ามากที่สุด และนั่นก็ยังคงเป็นแผนที่คล็อปป์และสตาฟโค้ชคิดเอาไว้ เนื่องจากการเคลื่อนที่ของนูนเญซมีความโดดเด่นมากๆ เขามีความสามารถในการหาพื้นที่ว่าง นอกจากนี้ยังเป็นนักเตะที่มีจังหวะการยิงที่เฉียบคม และสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดี แต่สิ่งสำคัญก็คือนักเตะต้องรักษาความคงเส้นคงวาให้ได้เหมือนที่เล่นให้กับเบนฟิก้า อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็มีการพัฒนาขึ้นในเรื่องสภาพจิตใจ และเทคนิคการจบสกอร์ แต่สิ่งที่ต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นก็คือเรื่องการรักษาสมดุลร่างกาย และจังหวะการโหม่ง รวมทั้งการจับบอลต้องนิ่งให้มากกว่านี้ 2. อุปสรรคด้านภาษา คล็อปป์ยอมรับในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาว่านูนเญซมีปัญหาเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษ และไม่มีอะไรต้องสงสัยว่าสิ่งนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อฟอร์มการเล่นของสตาร์ทีมชาติอุรุกวัยอย่างมาก เป็นเรื่องปกติที่นักเตะทุกคนและผู้จัดการทีมจำเป็นต้องสื่อสาร เพื่อทำความเข้าใจเรื่องแท็กติก ฉะนั้นหากผู้เล่นคนไหนไม่สามารถพูดคุยกับคนอื่นๆด้วยภาษาสากล นั่นทำให้เขาต้องเจอกับความยากลำบากในการเข้าใจสิ่งที่กุนซือต้องการสื่อออกไป แม้ว่าภายในทัพหงแดงจะมีผู้เล่นที่ใช้ภาษาสเปนิชอย่างเตียโก อัลคันตาราที่คอยเป็นพี่เลี้ยงดูแลนูนเยสในช่วงปีแรกของการใช้ชีวิตบนแผ่นดินเมืองผู้ดี แต่เวลาที่ลงไปในสนามไม่มีใครที่จะคอยมาช่วยแปลภาษา ฉะนั้นเจ้าตัวต้องเรียนรู้และเข้าใจภาษาอังกฤษให้ได้ ฤดูกาลที่ผ่านมานูนเยสแสดงให้เห็นถึงการทุ่มเทในการเล่นอย่างมาก แต่บางครั้งนักเตะก็มักจะขาดไหวพริบในการวิ่งเพรสซิ่งและการเข้าเสียบสกัด ซึ่งเป็นเหตุที่เขาเสียฟาวล์แบบไม่จำเป็น ในแง่ของภาษาตอนนี้นูนเยสพยายามอย่างหนักที่จะพูดและเข้าใจภาษาอังกฤษให้มากยิ่งขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา และบรรดาแฟนบอลหงแดงหวังว่าในช่วงซ้อมปรีซีซั่นนักเตะจะพัฒนาเรื่องนี้มากขึ้น 3. ขุมกำลังใหม่ช่วยเพิ่มศักยภาพ หัวหอกวัย 24 ปีคงจะได้ประโยชน์อย่างมากจากการเสริมทัพของลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์นี้ โดยต้นสังกัดจัดการคว้า2กองกลางชั้นดีอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับโดมินิกโซบอสไลมาร่วมทัพ แม็กอลิสเตอร์กับโซบอสไลขึ้นชื่อลือชาเรื่องความสามารถในการผ่านบอลที่แม่นยำ และยังมีจุดเด่นจากจังหวะการเล่นลูกตั้งเตะด้วย ดังนั้นนักเตะประเภทที่มักจะวิ่งมาจากด้านหลังคู่แข่ง จะชื่นชอบการเปิดบอลจากริมเส้นที่แม่นยำของทั้งสองคน ซึ่งนี่คือการเสริมทัพที่เพิ่มประสิทธิภาพของหงแดงอย่างแท้จริง ถ้าหากเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนยังคงได้รับความไว้วางใจให้เล่นตำแหน่งกองกลางต่อไป งานนี้นูนเยสจะยิ่งมีความสุข เพราะจะมี 3 ยอดนักเตะจอมสร้างโอกาสป้อนบอลให้เขาได้ทำประตู นูนเยสรู้ซึ้งเรื่องการผ่านบอลที่เฉียบคมของหนุ่มเทรนต์อยู่แล้ว เพราะนี่คือนักเตะที่เปิดบอลได้แม่นยำที่สุดของเดอะเรด ฉะนั้นการมีแม็กอลิสเตอร์กับโซบอสไลอยู่ในทีม ยิ่งจะเป็นการเพิ่มโอกาสในการจบสกอร์ให้กับเขามากยิ่งขึ้น สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาและดาวเตะชาวฮังการีมีความสามารถในการเลี้ยงบอลและจ่ายบอลได้อันตรายมากๆ นอกจากนี้ยังมีทีเด็ดจากจังหวะการเปิดบอลพุ่งจากริมเส้นทางฝั่งซ้ายและขวา งานนี้คงทำให้นูนเยสระเบิดฟอร์มเก่งออกมาเต็มที่ 4. ความท้าทายรออยู่สำหรับตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่นูนเยสจะเบียดเป็นตัวจริงสำหรับตำแหน่ง 3 ประสานแนวรุก เพราะทั้งหลุยส์ ดิอาซ ดิโอโก้ โชต้ากลับมาฟิตสมบูรณ์ ขณะที่โคดี้กัคโปทำผลงานได้โดดเด่น และคงเส้นคงวา ส่วนโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เป็นลูกรักของคล็อปอยู่แล้ว เมื่อช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมานูนเยสต้องตกเป็นตัวสำรอง เนื่องจากคล็อปชื่นชอบที่จะให้กัคโปทำหน้าที่เป็นหน้าเป้า ส่วนดิอาซได้ยืนปักหลักทางฝั่งซ้าย เขาได้ลงเล่นถึง 42 เกมในทุกรายการ แต่ได้ลงตัวจริง 3 จาก 9 เกมหลังสุด และยิงได้แค่ประตูเดียวจาก 11 เกมสุดท้าย นูนเยสอาจจะไม่ได้มีความสามารถในการเลี้ยงบอลได้พลิ้วไหวดุจสายน้ำเหมือนดิอาซหรือวิ่งเพรสในแดนหน้าได้ดีเหมือนโชต้า และก็ไม่ได้เฉียบคมเท่ากับซาลาห์แถมยังขาดความนิ่งแบบกัคโป อย่างไรก็ตามดาวเตะเลือดอุรุกวัยยังมีศักยภาพที่จะสามารถพัฒนาตัวเอง เพื่อเป็นนักเตะชั้นยอดให้กับลิเวอร์พูลได้ และเชื่อว่าในปีที่ 2 ของเขากับหงแดง ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น และงานนี้ทุกๆคนจะได้เห็นว่าเขาทำผลงานได้คุ้มกับเม็ดเงินมหาศาลที่สโมสรทุ่มลงไป รับประกัน อดีตโค้ชยันโซบอสไลเก่งจริงไม่ต้องปรับตัว โจวานี่ คอสตานติโน อดีตผู้ช่วยโค้ชทีมชาติฮังการีมั่นใจโดมินิก โซบอสไลกองกลางใหม่แกะกล่องลิเวอร์พูลใช้เวลาปรับตัวในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่นาน และจะเป็นหนึ่งในสตาร์ลูกหนังของหงส์แดง และลีกสูงสุดเมืองผู้ดี คอสตานติโนซึ่งเคยเป็นสตาฟโค้ชของโซบอสไลในทีมชาติช่วงระหว่างปี 2018 ถึง 2021 เผยว่า นักเตะรายนี้มีองค์ประกอบทุกอย่างที่จะก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์หงส์แดง พร้อมตอบกลับคนที่บอกว่าโซบอสไลต้องเจอกับความท้าทายอย่างมากกับการเล่นในอังกฤษ ฟังนะผมแทบไม่อยากเชื่อว่ามีคนพูดว่าโดมินิกจะต้องใช้เวลาพอสมควรที่จะปรับกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเขาจะสร้างผลงานได้โดดเด่นทันทีตั้งแต่แรก สภาพจิตใจของเขาที่สวมเสื้อเบอร์ 8 แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ และไม่กลัวที่จะรับผิดชอบ ดังนั้นเขาก็แค่ต้องการแรงสนับสนุนจากแฟนบอล ผมมั่นใจว่าแฟนบอลจะชื่นชอบเขาตั้งแต่แรก เพราะเขาเป็นนักเตะประเภทที่สามารถทำให้แฟนบอลมีความสุขกับสไตล์การเล่นของเขา อดีตผู้ช่วยโค้ชทีมชาติฮังการีระบุ ดีแอตเลติกรายงานว่าเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมสนใจเซ็นสัญญากับแนทฟิลิปปราการหลังของลิเวอร์พูลเข้าร่วมทัพแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ แชมป์ลีกดัตช์ปีล่าสุดต้องการดึงฟิลิปไปเสริมความแข็งแกร่งในเกมรับ โดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลปักป้ายไว้ที่ประมาณ 10 ล้านปอนด์ เฟเยนูร์ดยังไม่ได้เปิดฉากเจรจาอย่างเป็นทางการ แต่พวกเขาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักเตะ เนื่องจากได้ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้า ก่อนหน้านี้ลีดส์ยูไนเต็ดก็ให้ความสนใจฟิลิปซึ่งยังมีสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์จนถึงปี 2025 เช่นกัน กองหลังวัย 26 ปีลงเล่นให้หงส์แดงไปแล้ว 29 นัด นับตั้งแต่เดบิวต์ในปี 2020 แต่ได้รับโอกาสลงสนามเพียง 5 เกมรวมทุกรายการเท่านั้น ให้กับทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ในฤดูกาลที่ผ่านมา ฟิลิปถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้สตุตการ์ดเมื่อฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ก่อนช่วยบอร์นมัธเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกในปี 2021 ถึง 2022 เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเบนฟิก้าต้องการยืมตัวฟิลิป แถมยังมีบอร์นมัธเบิร์นลีย์และเซาแธมป์ตันที่ติดต่อหวังดึงร่วมทัพเช่นกัน อย่างไรก็ตามเขาก็ต้องอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป เนื่องจากสโมสรมีปัญหาบาดเจ็บในแนวรับ ลิเวอร์พูลภาวะสปอร์ติ้งเล็งจับอินาซิโอเพิ่มค่าฉีกสัญญา สโมสรลิเวอร์พูลอาจจะต้องรีบเดินหน้าทาบทามกอนซาโล อินาซิโอปราการหลังของสปอร์ติ้งลิสบอนโดยด่วน เนื่องจากเขากำลังจะได้รับข้อเสนอเป็นสัญญาฉบับใหม่ที่มีค่าฉีกสัญญาเพิ่มขึ้นจากเดิมด้วย หงส์แดงตกเป็นข่าวตามหากองหลังตัวกลางในตลาดซื้อขายรอบนี้ และชื่อของแข้งทีมชาติโปรตุเกสก็โผล่เข้ามาเป็นแคนดิเดตสำคัญไม่กี่วันที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลอาจจะต้องรีบดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อดึงอินาซิโอมาร่วมทีม เนื่องจากสปอร์ติ้งลิสบอนเตรียมจะต่อสัญญากับนักเตะของพวกเขาออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้อยู่เช่นกัน รายงานจากอาบูล่าแจ้งว่าสปอร์ติ้งยังหวังจะเพิ่มค่าฉีกสัญญาของแข้งวัย 21 ปี ซึ่งคาดว่าจะอยู่ในระดับ 60-80 ล้านยูโร หรือประมาณ 51.4-68.5 ล้านปอนด์ อินาซิโอถือเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีผลงานโดดเด่นในซีซั่นที่ผ่านมา โดยมีสถิติการผ่านบอลสำเร็จสูงถึง 89.6% ผ่านบอลขึ้นหน้า 9.04 ครั้งต่อเกม การพาบอลไปข้างหน้า 1.9 ครั้งต่อเกม และการเข้าทำในแดนคู่ต่อสู้ 0.65 ครั้งต่อเกม โดมินิกโซบอสไลติดท็อป 10 การเซ็นสัญญาแพงสุดของลิเวอร์พูล เปิดท็อป 10 อันดับการเซ็นสัญญาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูล โดยที่โดมินิกโซบอสไลมิดฟิลด์รายใหม่ขยับแซงอลิสซอนเบเกอร์ขึ้นมาติด 3 อันดับแรกเรียบร้อย แข้งที่มีสถิติค่าตัวแพงที่สุดของสโมสรยังเป็นเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ปราการหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ย้ายมาจากเซาแธมป์ตันด้วยค่าตัว 72.7 ล้านปอนด์ตั้งแต่เดือนมกราคม 2018 10 อันดับการเซ็นสัญญาแพงสุดของลิเวอร์พูล 10 อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ 36.1 ล้านปอนด์ จากไบรตัน 9 ดิโก้ โชต้า 38.4 ล้านปอนด์จากวูฟแฮมป์ตัน 8 ฟาบินโญ 38.7 ล้านปอนด์จากโมนาโก 7 คริสเตียงเบเตเก้ 39.9 ล้านปอนด์จากคริสตัลพาเลซ 6 หลุยส์ ดิอาซ 40.4 ล้านปอนด์จากปอร์โต 5 นาบีเกตา 51.5 ล้านปอนด์จากอาร์บีไลป์ซิก 4 อลิสซอนเบเกอร์ 53.7 ล้านปอนด์จากโรม่า 3 โดมินิกโซบอสไล 60.1 ล้านปอนด์จากอาร์บีไลป์ซิก 2 ดาร์วิน นูนเญซ 68.7 ล้านปอนด์จากเบนฟิก้า 1 เฟอร์กิล ฟาน ไดค์ 72.7 ล้านปอนด์จากเซาแธมป์ตัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ